ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานเรียงหินนะครับ แปะผนังบ้านนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ อันนี้ อันนี้ความหนาที่เจ็ดเซนนะครับ จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นหินเทานะครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับ ที่ช่างนุพัทยานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานแปะบ้านนะครับ สองชั้นนะครับ ครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับ สอบถามราคากันได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ รับงานหินทุกรูปแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานแปะผนังนะครับ ที่ความหนาเจ็ดเซนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ขอฝากผลงานด้วยครับ ช่างนุพัทยานะครับ สวัสดีครับ